ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงชะตาในเดือนกรกฎาคม นะ2567 เดือนที่ดาวมีการขยับย้าย นะครับเป็นการย้ายที่ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีพฤษภ นะเริ่มตั้งแต่ดาวอะไรล่ะดาวอังคาร ย้ายนะครับอังคารย้ายอาทิตย์ย้ายช่วงกลางเดือน อังคารย้ายก่อนแล้วก็อาทิตย์ย้ายตาม นะครับดาวศุกร์ก็ขยับย้ายไปเป็นราชาโชคและดาวศุกร์แม่งเป็นดาวเจ้าเรือนคุณด้วยโอ้ยนี่แหละนัยยะสำคัญตรงนี้แหละ ที่ต้องพูดถึงเลยและต้องพูดเยอะๆเพราะว่าดาวศุกร์แม่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพฤษภแล้วย้ายไปได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ ปทุมเกณฑ์ยังไม่พอนะครับไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแล้วก็ไปโยกหน้าชาวลัคนาราศี พฤษภโยกหน้าไม่ใช่โยกหน้าอย่างนี้นะ โยกหน้าคือนับจากลัคนาราศีไป3ราศีเขาเรียกโยกหน้าเอาเป็นเถอะนั่นเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ เอาเป็นว่าแม่งดีก็แล้วกัน สรุปเลยนะว่าในเดือนกรกฎาคม ชาวลัคนาราศีพฤษภจะหาเงินได้ จำนวนมาก จะมีข่าวดีในเรื่องเงิน นะผมคุยก่อนเลยในเรื่องเงินเพราะว่าไม่ใช่แค่เฉพาะไอ้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคุณที่ไปเป็นราชาโชคเท่านั้น ยังมีดาวพุธอีกดวงหนึ่งที่ไปเดินอยู่คู่กับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำและไปอยู่ในเรือนจันทร์ซึ่งพุธกับจันทร์มันเป็นคู่มิตรกัน เจรจาอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงเดือนกรกฎาคม ต้องอาศัยช่วงจังหวะตรงนี้แหละที่ทำให้ชะตาชีวิตนั้นพูดอะไรกับใครคนก็เชื่อ ชักจูงอะไรใครคนก็เชื่ออธิบายอะไรไปเขาก็เห็นด้วยเขาก็คล้อยตาม ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงเป็นคำพยากรณ์ที่บอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภได้ว่า พูดซ้ำอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่คุณจะมีความโชคดีในเรื่องของการเงินการทองอย่างมาก นะ นี่ยังไม่นับไอ้ดาวพฤหัสที่อยู่ทับลัคนาราศีของคุณอยู่แล้วเป็นกมุตเกณฑ์แล้วก็ดาวพฤหัสก็มา ทับลัคนาตรงเนี้ยได้ตำแหน่งมันมาจากเรือนลาภะด้วย ฉะนั้นนะฮะช่วงเดือนกรกฎาคม ผมเชื่อเหลือเกินว่าหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองนะพูดครั้งนี้ซ้ำๆหลายครั้งแล้ว นะครับ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าดาวที่มันโคจรในลักษณะนี้ช่วงต้นเดือนเนี่ย 1-5 มีเวลาไปทำบุญสุนทานเยอะๆก่อนดาวจะขยับย้ายนะ 1-5 นะไปทำบุญสุนทานเยอะๆ 1-5 นะครับแล้วก็ 6-10 happy สบายใจขึ้นโอ้ยช่วงนั้น ปลอดโปร่ง happy ในหลายๆเรื่อง11 จนถึง 15 ช่วงนั้นรายรับดีมากเงินเข้าดีมากแต่รายจ่ายก็เยอะ อยากได้โน่นได้นี่เดี๋ยวอ่ะไอ้นี่ก็ซื้อมาแม่งก็ใกล้เคียงของเดิมแต่กูก็อยากได้ซื้อก็ไปนะฮะช่วง 11 ถึง 15 แต่ก็ไม่ช่างมันอะไรล่ะมีตังอ่ะ นะฮะแล้วก็ 16 ถึง 20 การเงินโคตรดี ช่วงนั้นนะฮะถ้าเป็นลูกค้าคือคุณจะปิดการขายได้พบลูกค้าเขาไม่ปฏิเสธคุณเลย นะหรือเจรจาอะไรต่อรองในเรื่องการเงินคุณจะเป็นต่อในทุกๆการเจรจาทุกๆเงื่อนไข นะครับจำไม่ให้แม่นนะ16ถึง20นะ21ถึง25ช่วงนี้ happy สบายใจ มีความสุขมีความปลอดโปร่ง มีความรู้สึกตัวเองนั้นเขาเรียกว่าทำอะไรสำเร็จหลายๆอย่างแล้วก็อารมณ์ดีขึ้นด้วยคนเราธรรมดานะพอมันทำอะไรสำเร็จอารมณ์มันก็ดีอ่ะถูกไหม แล้วก็26จนถึง31ช่วงนั้นจะมีข่าวดีเรื่องงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆข่าวดีเรื่องงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะมีเข้ามาเนี่ยแหละคือชาวลัคนาราศีพฤษภ ฉะนั้นคุณฟังซินแสหมิงอธิบายมาถึงตรงนี้แล้ว ขอให้ เชื่อมั่นตามรอบวงโคจรตรงนี้นะครับที่ซินแสหมิงได้หยิบยกเอามาอธิบาย ถือว่าเป็นช่วงจังหวะและโอกาสของเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีพฤษภ ไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับหยิบยกเอามาทำเนี่ยมันเป็นความสำเร็จทั้งนั้นอย่าได้เสียเวลาไปกับสิ่งที่ทำให้เราเองไม่ได้อะไรกลับมานะ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะและโอกาสที่ดีมากนะครับ ส่วนในเรื่องความรักศุกร์ไปโยกหน้าเนี่ยคุณมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นนะศุกร์ยังโยกกับอังคารอีกใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ คนที่มีคู่อยู่แล้วจะมีความเขาเรียกว่ารู้สึกสบายใจกับ คนที่เราคบหาอยู่ปลอดโปร่งยิ่งขึ้นแต่ว่ามีเรื่องที่ต้องระวัง ฟังให้ดี ชาวพฤษภระวังคนรักเก่า คนคุยเก่า ฟังให้ดีนะคนรักเก่าคนคุยเก่านำความจุกจิกยุ่งยากใจมาให้ นะครับคนรักเก่าคนคุยเก่านำความจุกจิกยุ่งยากใจมาให้ถ้าจะมาขอความช่วยเหลือหรือจะมาอะไรก็แล้วแต่ นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงเลยเลี่ยงได้เลี่ยงเลยเดี๋ยวนำความยุ่งยากใจมาให้นะแยกให้ออกนะผมพยากรณ์ไปแล้วว่าความรักโดยรวมๆดีแต่ให้ระวังปัญหาจุกจิกใจจากคนรักเก่าหรือคนคุยเก่า นี่คือสิ่งที่พยากรณ์ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้ฟังกันแบบชัดๆแต่ภาพโดยรวมถือว่าดีเพราะว่าอะไรดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคุณแม่งไปเป็นราชาโชค ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคุณไปเป็นราชาโชคแล้วก็โยกหน้าลัคนาราศีของคุณอีกได้ปทุมเกณฑ์อีกศุกร์อยู่ในเรือนที่3ได้ปทุมเกณฑ์ แล้วก็โยกหน้าด้วยโคตรดีนะฮะศุกร์ยังไปโยกกับพฤหัสคู่ทรัพย์สินหาเงินหาทองได้แยะเดือนเนี้ย ตั้งใจทำงานกันแล้วกันรับรองว่านับตังค์ไม่ทันนะโชคดีครับ